สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีตอนสายๆครับของวันจันทร์วันที่ 14 มีนา 2565 ครับ สำหรับสายๆนี่กะมาทายงัวให้พ่อจอยนะครับ นี่ครับมื้อนี้พ่อจอยมีงัวมาแบ่งปันพี่น้อง 3 ชุด นะครับน่าสนใจทั้ง 3 ชุดพี่น้องนะครับมีงัวแม่สาว งัวแม่ท้อง งัวแม่ลูกลูกตัวแม่ครับ3ชุดพี่น้อง นี่ครับอยู่กับพ่อจอย นะครับ3ตัว 4โต3ชุด เอางัวตัวแรกเลยพี่น้องครับเป็นงัวแม่สาว นี่ครับ งัวแม่สาววัย2 ปีบ่พ่อจอย
เขา2 ปี
ประมาณ2 ปีนะครับ นี่พี่น้องท้ายสูง137บวกลบครับ ท้ายสูง137บวกลบครับ เป็นงัวแม่สาววัย2 ปีนะครับงัวบรามันดูผสม นะครับเพิ่นกับพ่อได้กินหญ้าอยู่ดอกพี่น้อง นะครับนิสัยดีนิสัยดี แต่เพิ่นก็ตื่นกล่องพี่จ้าธรรมดาพี่น้อง งัวแม่สาว สดใสครับ นี่ครับสดใสเลยพี่น้อง นี่ครับตัวแรกนะครับตัวแรก พ่อจอยเพิ่นเปิดไว้นะครับเปิดไว้39,000ครับราคาเบาๆ มันเปิดไว้39,000ต่อรองได้ครับพี่น้องนี่ครับอุ้ยราคานี้ เพิ่นแบ่งปันครับเป็นงัวแม่สาววัย2 ปี ตอนนี้กะยังบ่ทันผสมเนาะพ่อจอย
ยังมันผสม
ยังบ่ทันผสมนะครับเด้อกะอีกบ่โดนดอก นะครับเป็นงัวบรามันพี่น้องลำตัวยาว แข้งขาเพิ่นใหญ่ครับ ท้ายสูง137บวกลบพี่น้อง บ่แม่นงัวน้อยเด้อครับ <laughs> ใหญ่อยู่เด้อพี่น้อง137บวกลบ นะครับจมูกสีดำเข้มบ่ฉีกบ่แหว่งครับ ปลายหูสีดำพี่น้อง นะครับตามข้อเพิ่นกะเป็นบักเห็บ
เออบักเห็บหน่อย
บักเห็บมันเพิ่งหลุดออกไปเห็บหน่อย เขาเจ้าฉีดยาบักเห็บออกแล้วครับพี่น้องบ่ไปได้เป็น lumpy skin อิหยังดอก นะครับประกันตำหนิค่าทกค่าถอนส่งสุดส่งจมครับราคาเบาๆ ใหญ่จอยเพิ่นบอกว่างัวมันหลักสี่อยู่แล้วแต่ว่าเพิ่นบ่อยากให้มันปีนขึ้นหลักสี่ นะครับเพิ่นก็เลยเปิด 39,000 ต่อรองได้นำพี่น้อง นะครับงัวแม่สาวพี่น้องเอ้ยงามเป็นงัวเครื่องดำนะครับเด้อ งัวเครื่องดำครับบือลึงพี่น้องโอ้บือลึงเพิ่นจีบเล็บงาม นะครับเพิ่นย่านกล้อง <laughs> พอเป็นน้องเพิ่นย่านกล้องเมื่อกี้กินหญ้าเก่งอยู่พี่น้อง นะเพศสีดำพ่วงหางสีดำครับ นุ่มจากเต่าเนี่ยจอยบัดเนี้ยเพิ่งน้ำกัน นุ่มสีเต่า
เออสีเต่าไม่จริงหรอก
นุ่มสีเต่า นี่ครับพี่น้องสดใสครับราคาเบาๆ งัวแม่สาว ชัดเจนเลยบาทนี่สีเต้าพี่น้อง หน้าตางามครับงัวบรามันดูผสมพี่น้อง ถ่ายหน้าหนาเลย สดใสครับ ขวัญจับหมองนางทับนะครับเด้อ39,000เนาะพ่อจอย
39,000
โอ้ราคาพี่น้องราคาแบ่งปัน
ดีอยู่เด้อ
ลำตัวยาวลำงามนี่
เงาหัวเด็ด
ลำตัวยาวครับ เคยเป็นลำปีสกินแล้วมีจุดเดียวครับตรงเลยถ่องไปหน่อยนึงเศร้าโดนแล้วนะครับ
เป็นหนึ่ง
หน่อยเป็นห้อยบางคนตื่นมันตื่นห้อยบักเห็บเลยพี่น้องไว้เป็นยังครับเขาเจ้าฉีดยาบักเห็บออก บักเห็บก็เลย มันก็เลยเป็นรอยนะครับ ลมมาพอดีบัดเอ้าโอ้ยยืนงามลายพี่น้อง นี่ครับ ตัวแรกนะครับประกันค่าทกค่าถอนส่งสุดส่งจมครับ ประกันตำนี้นะครับผู้ใดสนใจก็โทรมาหาพี่จ่าเลยกันพี่น้อง ราคานี่พี่จ่าก็บ่เห็นโดนแล้วล่ะ มันงัวลักซีครับแต่ว่าพอจอยเพิ่นบ่อยากให้ปีนลักซีนะครับ เอาแบ่งปันราคาเบาๆงัวแม่สาวนะครับห้องไว้39,000ต่อรองได้นะครับ ระยะทาง100 โลก็ส่งฟรีให้คือเก่าเด้อพี่น้องบ่ต้องเสียค่ารถเพิ่มเด้อ ไปรับเอาหน้าคอกโลดพี่น้องนะครับ39,000นี่100 กิโลนะครับ แถวยโสอุบลนี่พี่น้องประมาณ100 กิโล หนอกงามหลายพี่น้องเลยคุณ ยืนงามงวดนี่ครับ ลำโตยาว สดใสครับงวดแม่สาว ถ่ายสูง137บวกลบครับ นี่ ประกันค่าทกค่าถอนเบิ่งให้หลายพี่น้อง นะครับเป็นงัวเครื่องดำนะครับพี่จ่าเขาจะบอกกลับไปกลับมานะครับ ถ้าพี่น้องฟังว่าท่านเขาก็ฟังซ้ำไปนะครับ นี่ครับงัวแม่สาว แท้เล่มเก่งครับพี่น้องแท้เล่มเก่ง ลำตัวยาวแห้งครับบือเรื่องมีงัวเครื่องดำ นะครับเขาเจ้าฉีดบักเห็บออกเขาเจ้าว่ามันรุดออกเบิดแล้ว <laughs> รุดออกเบิดละบักเห็บเพิ่นเขาเจ้าเป็นงัวทั้งนั่งดงพี่น้องบักเห็บมันไหล นี่ครับหน้าตางามพี่น้องงัวบรามันลูกผสมครับงัวตัวแรก ตัวแรกก็งามแล้วพี่น้องอ่ะต่อไปไปเบิ่งงัวท้องให้จอยบัดนี้ คือยืนงามแต่ละโอ้พี่น้องเอ้ยพวกนี้ พุ่นครับ หน้าโหนกงามพี่น้องงัวบรามัน โครงสร้างสังเกตได้ไงครับงัวบรามันลูกผสมกะนะครับหูพี่น้องหูครับ หูบ่เลยปากแล้วก็เขาเฉียงแม่งหลังโครงสร้างนี่เนาะแข้งขาสีใหญ่ นะงัวบรามันลูกผสมพี่น้องเอาไปสักหน่อยก็เอาไปผสมได้เนาะ ชื่นชอบพ่อพันธุ์ใดนะครับอ่ะต่อไป อ่ะจับมาจูงมายายจอยบัดเนี่ย กินเก่งแห้งงัวตัวนี้ เบิ่งงัวตัวที่สองพี่น้องครับเป็นงัวทอง จักเดือนครับพ่อจอยทองจักเดือน
4 เดือนกว่าจะเข้า5 เดือนนั่นแหละ 4เดือนกว่า
4 เดือนกว่านะครับเนาะนี่ครับพี่น้องครับเป็นงัวไทยกลาง
งัว ผสมโตมา
เพิ่นสมโตมาสมบามันมาครับถ่ายสูง135บวกลบ
สมบาใหม่
นะครับงัวลูกใดครับนี่
งัวลูกสองโคมในท้องนี่ล่ะ
ลูกสองในท้อง ลูกสองในท้อง
ลูกสองในท้อง
อ่ะตัวนี้ครับพ่อจอยเปิดในค่าเท่าไหร่ครับนี่
เปิด45,000
45,000พี่น้องอุ้ยงัวทองครับทอง4 เดือน เพิ่นเปิดไป45,000ต่อรองเลยครับพี่น้องเป็นงัวไทยกลางถ่ายสูง135บวกลบครับพี่น้องนี่งัวไทยกลางสังเกตได้ง่ายเขาจะขึ้นเทิงนับหูกะสั้นๆ พี่น้องเข้ามาหูสั่นทีละมันเลี่ยมดี <laughs> มันเลี้ยงง่ายพี่น้องบางคนหูยาวมันเลี้ยงยากก็จะว่าก็แล้วแต่คนมักเนาะ แล้วแต่คนมักเด้อนี่ครับตั้งย่นย่นอ่างลึกๆครับบือลึงนมสีเต่านมกับสีดำ งัวเครื่องดำแม่นน่วงอุ้มเครื่องดำมี
น้ำเชียงดับ
สีขาวข้างหลังน้อยหนึ่งตรงหางโคนบ่เป็นหยังนะครับ งัวลูกสองในท้องพี่น้องครับท้อง4 เดือน บอกแห้งอาญาพันยานนะมัน <laughs> ว่านิสัยอยู่แต่พันยานพี่น้องพันยานอ่ะย่างไปเป็นยังดอก ธรรมดา มันตื่นกล่องนะครับ กินหญ้าเก่งแต่ได้หัวตัวกินเก่งเก่ง เพศดำปึดพี่น้อง
สองหนึ่ง
พ่วงหางสีดำ นะครับนุ่มสีเต่าสีดำพันยานพันยานบ่เป็นยัง
ตื่นกล่องตื่นกล่อง
เป็นตื่นกล่องบ่เป็นยัง
นั่นแหละ
นี่เฮียจอยจับไปพี่น้อง หนังหนาแห้งเฮียจอย
หนังหนา
หนังหนาครับ
ควรให้จับดีดอกทั้ง
ขวัญจับหมองนางทับหนังหนาตั้งย่นย่นเลยพี่น้อง อ่างกระลึกบือลึงมีครบถ้วนเลยงวตัวนี้ งวเครื่องดำท้อง4 เดือนนะครับเด้อ4 เดือนกว่า ตรวจท้องเรียบร้อยบ้าวตึงตรวจให้แล้วมาเช้านี้นะครับน้องประกันท้องเด้อไม่ต้องเป็นห่วง นะครับนมสีเต่าสีดำพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นงัวเครื่องดำครับตรงที่หลักให้ลูกแดงเลย ประกันที่เก่าครับขาทกขาถอนส่วงสุดส่วงจมครับประกันท้องที่เก่า ไม่ต้องเป็นห่วง <laughs> อ่ะอยู่กับยายจอยแหละคือย่านคักแท้ อ่ะเบิ่งบรรยากาศสดๆโลดพี่น้อง จับได้ใบได้ครับงัวเพิ่นตื่นกล่องซื้อพี่จ้าเขาจะบอกไว้คอยลงเอา นี่ครับหน้าขาติดโบดมากกีบเล็บงามจมูกครับปกตินะครับ สีดำครับพี่น้อง งัวลูกสอง สดใสครับพี่น้องสดใส บรรยากาศกลางทุ่งนาครับ ถ่ายสูง135บวกลบ งัวลูกสองในท้องผสมโตมาครับผสมบรามันสีแดงมา ท้อง4 เดือนกว่าครับประกันท้องนะครับเด้อให้บ่าวตึงมาตรวจท้องให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าตอนตรวจพี่จ้าบ่อยู่ <laughs> ก็เลยบ่ได้ถ่ายเอาเป็นว่าพี่จ้าประกันให้ครับยายจอยไม่มีปัญหาพี่น้อง พวกนี้มันตัวกันบ่ได้หรอกครับ พอหยังแต่เกิดมันส่งไปไกลถ้าบ่ท้องมันก็ต้อง <laughs> ไปแก่ขึ้นมาพี่น้องตรวจทุกโตครับ2 เดือนขึ้น2 เดือนขึ้นพี่จ้าตรวจให้ทุกโตนะครับ ตรวจเรียบร้อยบ่าวตึงมาจกให้แล้วมาตรวจให้แล้วไม่ต้องเป็นห่วงพี่น้องลำตัวยาวนะครับ ต่างย่นย่นนะครับ กีบเล็บงามตัวนี้ นุ่มสีเต่าสีดำครับพี่น้อง ลึกงอที่ลึกครับหนังหนา งอไทยกลางท้ายสูง135บวกลบ นะครับห้องไว้45,000ต่อรองไหนครับกินหญ้าเก่งๆงอตัวนี้ เดี๋ยวก็ปล่อยเพิ่นแท้เล่มแล้วพี่น้อง บรรยากาศสายๆครับเพิ่งออกจากคอก
ย่างเบิ้ง
<laughs> เอาอย่างเหมือนผมมีขาโถขาท้อนครับพี่น้องประกันครับประกัน สิกินยาอย่างเดียว มันหิวมันหิว เนี่ยมาแรงมากอ้างล่างพี่น้องครับนี่พ่อนี่กินหญ้าเนี่ย เป็นงัวเครื่องดำนะครับเด้อนะเพศสีดำ พวงหางสีดำครับมีสีขาวตรงโคนหางหน่อยนึง
ไปน้อยจะกิน
อ่ะอยากกินบ่
ไปน้อยจะกินนะ
ถ่ายทำก่อนสิแล้วละ กินไม่มาโชว์เนี่ยอีกฝั่งหนึ่ง
ฟังอยู่บ่
อีกฝั่งหนึ่งฝั่งขวา นี่ครับ สดใสครับพี่น้องงัวลูกสองนะครับห้องใหม่45,000ต่อร่องได้ครับถ่ายสูง135พี่น้องงัวทอง บ่ผิดหวังหรอกครับมันยังสดอยู่ งัวสดงัวลำยาวครับลำตัวยาว อ่างลึกๆกันสิครับอ่ะสำหรับงัวทองครับต่อไปเบิ่งงัวแม่ลูกบัดนี่ เบิ่งงัวแม่ลูกครับลูกตัวแม่พี่น้องครับลูกงามงัวตัวนี้ครับเป็นงัวลูก3ร่วมตัวนี้นะครับแม่เพิ่นเป็นงัวไทยกลางครับท้ายสูง128บวกลบครับ เคยไปลูกละ3โตตัวนี้ครับลูกเพิ่นได้3 เดือนนะครับ ครบนี้ครับพอจอยเพิ่นเปิดไว้ 48,000 ครับต่อรองไหนครับห้องไว้ 48,000 ต่อรองไหนครับ โคมนี่คือลูกเพิ่นงามหมอยังไงคือลูกเพิ่นงาม นะครับแม่เพิ่นก็เป็นงัวลูก3ก็บ่ถือว่าเฒ่าปานใดครับยังสดยังใสอยู่พี่น้องนี่ครับลูกไว้3 เดือนลูกมันสุดยอดตละนะครับ ลูกเพิ่นหนานะครับหนาลึก ท้ายแม่เพิ่นท้ายสูง128บวกลบครับ นี่ครับ แม่เพิ่นว่าไทยกลางครับห้องไว้ 48,000 ครับต่อรองไหนพี่น้องราคานี้ครับ ได้ไป2ตัวครับลูกตัวแม่พร้อมนะครับตัวมือลูกตัวแม่หายากครับพ่อจอย
โอ้ยเอ็ดหลาย
หายากมีแต่ลูกตัวเถิกครับพี่น้อง <laughs> มีแต่ลูกตัวเถิกจมูกสีดำพี่น้องครับ เบื้องหน้าตาแม่มันครับพี่น้องมันตื่นกล่อง
เห็น
<laughs> จมูกสีดำครับ นี่ครับกีบเล็บงามครับ มีตรงข้อเพิ่นเนาะเคยเป็น lumpy skin นะครับเศร้าโดนแล้ว ตรงข้อเพิ่นน้อยหนึงครับนี่เห็นบ่ปลายหูนี่เห็นบ่ตรงข้อเพิ่น โดนแล้วครับพี่น้องแต่ว่าลูกเพิ่นนี่หนาตับ อ่ะเบิ่งลูกเพิ่นหนาบ่พี่น้อง หนาเบิ่งครับสีเด็ดสีแดงพร้อม นี่ครับพี่น้อง เครื่องดำนะครับเด้อลูกเพิ่น พ่วงหางสีดำ อย่าไปกินหญ้าแล้วหญ้าก็ได้กินอยู่พี่น้อง นะครับ 48,000 ครับต่อรองไหนครับแม่เพิ่นเพศแดงผ้าดำ งัวอ่างใหญ่ๆครับงัวอ่างทองใหญ่ พ่วงหางสีดำพูน อ่างทองใหญ่ครับ ส่วนผสมมาหรือยังกะหูบ่ใจบ่หูเนาะ บ่แน่ใจนะครับ บ่รู้ว่าเพิ่นผสมมาหรือยังนะครับเอาไปรุ่นเอาพี่น้อง ลูกเพิ่นไว้3 เดือนนะครับ งัวไทยกะส่วนมากกะ2 เดือนก็เริ่มผสมมาเด้ <laughs> หรือว่าเพิ่นผสมก็เอาผสมเอานะครับพ่วงหางสีดำนะครับ นุ่มนุ่มสีเต่าลูกเพิ่นกินดูขนาดเลย กินดูขนาด <laughs> ลูกสาวครับพูน ลูกสาวเพิ่นหนาพี่น้องอ่ะเบิ่งไกลๆเด้อสีเพิ่นดีอยู่เด้ เป็นง่วงปลามันล่ะพี่น้องครับนี่ เห็นบ่ต่างยนๆเลย นะครับ 48,000 ครับ2ตัวนี้ครับประกันค่าทุกค่าถอนครับส่งสุดส่งจมเด้อ อย่าไปกินหญ้าหลาหันขางมาอีกใจจอยหน่อยนึง บ่ทายหลายดอก <laughs> งัวบ่ได้กินหญ้าอยู่พี่น้อง มื้อนี้ก็มีคิวงานหลายครับ มาทายให้พ่อจอยตอนเช้าก่อนนะครับ นี่ครับพี่น้องอ่างใหญ่ๆนะครับแม่เพิ่นครับพูน อ่างลึกเลยนะครับ งัวไทยกลางกินดูหลาย
หลายมัน
<laughs> กินดูหลายครับ
จะกิน
มันงัวขั้นงัวลูกใหญ่ๆสิเขาจะมันให้กินเป็นน้ำลางงัวธรรมดา นี่ครับน้ำลางล่ามไปหอดนมสีเต่าพี่น้อง นะครับลูกเพิ่นงาม ลูกเพิ่นงาม 48,000 ครับโคมนี่ ต่อรองไหนครับลูกงามพี่น้องครับ ลูกตัวแม่ นะครับประกันค่าทุกค่าถอนครับพี่น้องส่งสุดส่งชม นะครับ สักหน่อยขายตะลูกเพิ่นกับ3-4 หมื่นนั่นแหละครับเว้าตรงๆนี่แหละ งัวสาวแพงๆอยู่ <laughs> สองตัวนี้ครับห้องไว้ 48,000 ครับอยู่บ้านสากรนะครับเด้อ อยู่เถียงพี่จายละมาเบิ่งเอาครับพี่น้อง ระยะทางประมาณ100 กิโลพี่จ่าก็ส่งฟรีให้คือเก่านะคือเก่าไม่ปัญหา อยากไปเล่นกับพ่อจอยบ่ อู้พี่น้องเอ้ยพุ่น หนาครับเพิ่นหนาที่สมใหญ่พ่อพันธุ์ใหญ่มาอยู่ดอก
ตัวพันใหญ่เนี่ย
เพราะว่าเฮาบ่มีใบหลอดกับบ่แน่ใจพี่น้องครับเอาเบิ่งนำกันนี่ เบิ่งซอยกันครับ ลูกเพิ่นงาม เป็นงัวเครื่องดำสีเพิ่นได้ครับต่างย่นย่นบื้อลึงพุ่น ว่าเป็นแม่เลย นี่ครับบื้อลึงย่นย่นเลยงัวตัวแม่ อนาคตงามแน่นอนนะครับ 48,000เนาะพ่อจอยต่อรองได้ครับ โอ้ราคานี่ได้ลูกตัวแม่งามๆสิครับพี่น้องบ่ผิดหวังดอก ได้ไป2ตัวนะครับเด้อแม่บรรทายสูง128งัวไทยกลาง นะให้ลูกงามแห้ง งัวโพนใหญ่ๆ นี่ <laughs> พี่น้องงัวโพนใหญ่ๆสิ มือนี้พ่อจอยกับมีมาฝาก3ชุดครับสนใจชุดใดโทรมาหาพี่จ่าอะไรกันนะครับเด้อ ขอบคุณ FC พี่จ่าทุกท่านนะครับที่เขามาติดตามรับชมพี่จ่านะครับ เพิ่นกับว่าได้กินหญ้าอยู่ดอกพี่น้อง <laughs> เอา นี่ครับประกันค่าโทรค่าถอนไม่ปัญหาพี่น้องครับ ลูกดีครับงวดตีลูกดี ลูกงามอ่ะไปกินหญ้าแล้วครับพ่อจอยเรียบร้อยแล้วล่ะ 48,000ครับโคมนั่น ตัวนี้งาม แม่สาวตีงามพี่น้อง งวดลักซีครับงวดลักซีแต่ว่า พ่อจอยเพิ่นเปิดไว้39,000ครับตัวนี้ ต่อรองได้ งัวบรามันลูกผสมนะครับงัวบรามันเด้อพี่น้อง ครับสดใสครับงัวแม่สาว ผู้ใดสนใจตัวใดก็โทรมาหาพี่จ่าอะไรกันครับสำหรับคลิปนี้ พี่จ่าก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม